ประกาศด่วนๆจ้า เมื่อประมาณช่วงบ่ายนะคะ ทางรายการ BornToDance และแอป iQIYI ก็ได้มาโพสต์ในเว่ยป๋อ ประกาศว่า พรุ่งนี้นะคะ จะมีงานแถลงข่าวออนไลน์ค่ะ เป็นการแถลงข่าวออนไลน์ปฐมนิเทศเปิดคลาสนะคะ ซึ่งจะมีการไลฟ์ถ่ายทอดสดเวลา บ่ายสามครึ่ง นะคะ ซึ่งเวลาไทยก็จะประมาณ บ่ายสองครึ่ง นะคะ แน่นอนเลยว่าน้องฉวนของเราก็จะมาเข้าร่วมการแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยมีลิงก์เอาไว้ให้จองเพื่อเข้าชมไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ แอดก็ได้ลงลิงก์เอาไว้ให้แล้วใน description ของคลิปนี้นะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ ตอนแรกก็ค่อนข้างงงและสับสนพอสมควรจนค้นพบวิธีมาได้แล้ว ก็เลยเอามาประกาศวิธีเข้าจองรับชมไลฟ์พรุ่งนี้ให้ทราบกันค่ะ ก็ตามภาพนี้เลยนะคะ พอกดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอภาพนี้นะคะ ให้เราเลือกทางขวาค่ะ ตรงที่วงเอาไว้นะ พอกดตรงนี้ปั๊บ ก็จะเจอภาพนี้ค่ะ เราก็กดตุ่มเขียวตรงกลางได้เลย ก็จะเป็นลิงก์จองเลยนะคะ หรือบางทีหน้าตาลิงก์อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้แอดกดจากในแอปนะคะ ก็จะได้ตั๋วแบบนี้ค่ะ ถ้าได้ตั๋วแบบนี้ก็แปลว่าเราจองสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรืออันนี้แอดเข้าจากในทางแอป iQIYI ค่ะ เป็นแอป iQIYI ของจีนนะคะ แอปไทยเนี่ยตอนนี้ยังดูไม่ได้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนของ Game of Shark คราวที่แล้วหรือเปล่าที่แบบวันนี้ไม่ได้ แต่พรุ่งนี้ดูได้อะไรเงี้ย ก็ต้องเฝ้ารอติดตามชมกันว่าพรุ่งนี้ดูได้ไหมนะคะ สำหรับคนที่มีแอป iQIYI จีนนะคะ ก็แนะนำให้ทำการจองในแอป iQIYI ไปเลยค่ะ เพราะว่าในลิงก์ที่ให้ไปเนี่ย พอกดเข้าไปเนี่ย ด้านมุมขวาบนจะมีบอกว่าให้เปิดแอปนะคะ เราก็เปิดแอป แล้วก็ไปกดจองในแอปจะง่าย จะมั่นใจได้มากกว่านะคะ อาจจะดูทาง Chrome ได้นะคะ แต่แอดไม่แน่ใจพรุ่งนี้นะคะก็อยากให้ไปเฝ้าดูไลฟ์สดกันเองค่ะ เพราะว่าทางช่องนะคะ น่าจะไม่สามารถเอาไลฟ์สดมาลงเทปเป็นคลิปวิดีโอให้ดูได้ทั้งหมดเหมือนที่ทุกทีที่เคยทำนะคะ เนื่องจากว่าน่าจะเป็นติดลิขสิทธิ์ของรายการ BornToDance แน่ๆเลยค่ะ อย่าลืมไปติดตามชมกันพรุ่งนี้นะคะ เวลาไทย บ่ายสองครึ่ง ค่ะ
Fall iN Love.